นี่พี่น้องเครื่องของ หมากไม้สด หลายหลายพี่น้องเอ้ย มีหลายสิ่งหลายอย่าง เอาวันนี้พ่อวงกับสิพาพี่น้องเลาะไปจักหน่อยสักก่อนพ่อวงค่อยจะไปซื้อเครื่อง ทางเมืองนี้ก็มี นั่นนะซื้อหน่อไม้ซื้อแล้ว
สี่ถุงสิบพัน
เอออันนั้นนะหน่อไม้ต้ม
ทำไมต้มตัวนี้
เออ
ลงวัด
เอาแล้วว่าจ่ายแล้ว
ได้ละฮะ
นะ <laughs> เอาของกัน
อืม
ปลาใหญ่ ยังได้ยังไปต้มไปแกงเอาไหม นี่เด้ ดาวหัวปลานี่เด้ขายถามมึงเด้
อืมเดี๋ยวเอาตัวนี้เท่าไหร่นี่ฮะ
ข้าวห้าพันเออห้าสิบ ตัวน้อยกับข้าวห้า
อันนี้ส้มปลา ห้าสิบ
โลหกสิบสิบ
เออ
อันนั้นหัวมันนี่เด้
หัวมันขาดละเศร้า
เอาหัวมัน
แกงส้ม
หัวไปต้มใส่กัน
ว่าจะอะไรอ่ะ
เออกะ แต่อันนี้เป็นประเภทชิ้นแห้งนี่เด้หนังอันปลาแห้งนี่เด้
ปลาแห้งละเศร้าปลาแห้ง
บ่บ่บ่ ดูมันไม่ใช่ ค่ะคนงาม
พ่อซีนพ่อ ซีนพ่องัวหรือควายแม่
นะ
งัวหรือควายนี่
ชิ้น
งัวตัวนี้
ชิ้นงัว
ควาย
อ่าจังบ่เป็น
นี่นี่นี่ควาย
บ่ได้มีหมูสิ
โอ้มีหมู
ติดเบิ้งตัวนี้ฮะติดเบิ้งก่อนนี่
ตัวใด ตัวนี้ ใส่ไปสองบ่
อันเดียวแหละ
เห็ดสุดลาบบ่ ซื้อในแม่น่ะคนขาย เห็ดสุดลาบบ่ตับก็มี
<laughs> บ่ก็สิปิ้งธรรมดา
อ่า อ่า
อันเดียวบ่
แม่ค้าใจดีเพิ่นสิลดให้อยู่เพิ่นว่านะ
นี่เอาเอาใส่เป็นแสน
ตื่มแถมให้อีก
โธ่
แสนหนึ่งเอา
กูอยากได้ห้าสิบแล้วเบิ่งเอาออกมาเอาออกมา
เอาหกสิบตัวนี้ค่ะ
ตัวใดหกสิบบ่
เออนี่หกสิบ เอาแทนพระเจ้าไปปิ้ง
เออ เออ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  หกก็หกนะ เที่ยนะ
แถมแถมเพียอยู่แถมให้
เออบ่
อ่า
เถิงเลยบ่ได้จ่าย
แถมน้ำเพียน้ำบี
เถิงเลยบ่ได้ซื้อ
เทถ่ายแม่เคยเห็นลืม
พร้อม
เออ ใช่เอาเมียเมียมาซื้อ
ถ่ายเอาเมียมาซื้อ
เอาไปส่ง
โอ้ย
ให้ลูกให้หลานเฮ้ย
<laughs>
ถ่ายได้ไหมเด้อนี่
เออเออ
แถม ที่แห่งว้าว ได้
อ่าได้ละ
แม่เอาเส้นใหญ่โลดดื่มให้ ตัวน้อยบอก มาเลยแม่
อ่าจึงได้ยังอีกไปล่อเต็ม
ปลาอะไร
ปลาน้ำทอง
ปลาน้ำของบ่เฮ้ยปลาปลาอันโตอันคือถือนะปลามันปลาอย่าง
เออปลาอันสวายฮะ
เอออยู่ใส่
เด็กมีแต่ปลา ชื่อไปกินนะ
บ่แล้วอัน พระเจ้าสั่งเด้ไปซื้อเมื่อบ้าน เออ
แล้วก็ว่าวน้ำเลยพอ
เฮ้ยเพิ่งทำเบอร์คือสิเบิดแล้วเนาะลืม
อ่ะซื้อหน่อไม้ส้มก่อนพี่น้อง
จากมาเช้า
ไปต้มใส่
เติมหน่อยเด้อ
ปลา
แค่น้ำไม้ตัวเองก็บ่อึดได้
เออหากบ่ทันมีเวลาได้เฮ็ด
เออ
เออ
เติมอีกแน่แหละ
อ่ามีการติดอีกนะ
ขายเป็นโลโลสิบห้านี่ก็นี่ก็สามกรัมแล้ว
เนาะพี่น้องเนาะพูดนะ
บ่อื่นนี่สิเฮ็ด
เออมื้ออื่นเด้อ
มื่นเทศแล้วบ่อื่นน้ำไม้อยู่คอบ่เบิด
<laughs> มื้อ เออเออเออ
อ่อน
มีทั้งปลาแดกพร้อม ปลาแดกแซ่บมีแล้วหมดแล้วบ่ยังบ่
ยังบ่พอยังยังยัง
เออยังเยอะ พี่น้องไอ้ปลาแดกพร้อมใส่ตำมุหุง เป็นตาน่ากินแซ่บๆอืม อ่ะซื้อมาข้อน้ำเพิ่นกันพี่น้อง ทงห้าพันทงห้าพัน
ที่ลง
เออ
ต่อไว้ปะโท
เอาไปให้น้องตู่น้องตู่เพิ่น อยากอยากกินมักส้มพี่น้อง
เที่ยวไปเที่ยวมา
เห็นมักข้อนี้มันกลายบ่ได้เด้
ตามมือเมื่อ
นี่ได้ทงห้าพันกีบ เด้ เอานี่ตึมเด้ ฮะ
ชื่อหยัง
หัง
มัดซีสามมัดห้า
ฮะ สามารถเช่าห้าพันพี่น้อง ไม่ใส่เพิ่นก็สิซื้อ ซื้อหยังเนาะไม่ใส่นี่เนาะ
เอออันเออเอาเอาหากันเลยเนาะเห็ด
มังนาวเออมากา
เห็ดมาเล่น
มังเล่นเนาะ
มันตัวว่าเห็ดแก้ว
มังเล่นมังนาวเด้
เท่าไรสูจักหน่อย บางนาวยังอยู่เด้
ยังบ่อยู่ให้กินแรงพี่น้อง อ่าคือว่า มีความคึกคืนดีสมควร แม่ค้าแม่ขายก็ ยิ้มแย้มแจ่มใสนั่งยิ้มเปิ้นอยู่ผู้ใดก็ได้ ผู้ ซื้อผู้ขายหลายผู้หลายคนพี่น้อง อ่าเข้าไปรอทางในตึม น้องไง พอแม่ใส่เหมือนกันยังเข้าไปทางในจักอยู่บงใด ส่องหากันอยู่
สามพันโล
อ่ะได้ยังล่ะ
ใช่ละ เนี่ยเนี่ย
ครบแล้วบ่เนี่ยอยากได้นะ
ครบแล้วครบแล้ว
พอแล้วบ่ เอาไปออกไป
พักพักกันจองอยู่ใช่ไหม
ฮะ
พักกันจอง
เอาบ่เห็นใด จักอยู่จุดใดบ่เห็นปรากฏว่าบ่เห็น อ่ะซื้อขนมไปฝากนางตู่ก่อน ขนมขายได้ได้นาง ห้าพัน เอ่อตัวนี้ก้อนละพัน เอาก้อนห้าพันได้บ่ ฮะ บ่ได้โอ้ยได้วะ <laughs> พันละพันเอาตัวใดเนาะ อันนี้ละ เอาตัวเอาตัวนี้ไหม เอาตัวนี้ <laughs> ขนมเอ่งเนาะ เอาก้อนนะ ได้เนื้อจำบ่บ่ได้
ที่แทนกับปลาท่องโก
<laughs> เอาขอบใจขอบใจ เอาขายมันขายมันรวยๆ <laughs> นะตอนนี้ก็ได้เครื่อง หลายเติบเลยพี่น้อง ก็มี อาหารการกิน ทุก <laughs> ส่วนหลายก็เป็นอาหารการกินพี่น้อง จะมีหนังเค็ม หน่อไม้ต้มแล้วก็ปีซีน เนาะซีนแน่ ซีนงัวแล้วก็มีหมากลิ้นไม้มี มีสั่ง หน่อไม้ส้ม